นะคะวันนี้ดิฉันจะมาคลิปสั้นๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เรามีเรียนนะคะ วันนี้ดิฉันก็นั่งดูนะว่ามันมีอะไรบ้างที่พอจะช่วยหลายๆคนเพราะว่า ตอนนี้ดิฉันก็เห็นข้อความนะคะส่งมาเยอะมากถามว่าพี่นาหนูจะฝึกยังไงให้มันไม่เสียเวลาจะฝึกยังไงให้หนูได้เนื้อไม่ได้น้ำนะคะ วันนี้นะคะดิฉันอยากจะ เอาเรื่องหนึ่งมาแชร์และดิฉันคิดว่า มันก็น่าจะช่วยหลายๆคนได้นะคะการสร้างประโยคนะคะ ดิฉันคิดว่าเวลาเราเห็นประโยคนะคะเวลาเราเห็นประโยคบางทีเราอ่านได้เราเข้าใจ แต่เวลาเราสร้างประโยคเองยากนะคะวันนี้ดิฉันจะยกมาสองคำนะคำที่เราคิดว่าน่าจะได้ยินกันทุกวัน มันก็คือคำว่า werken ที่เป็นคำกริยาและเป็นคำ อีกคำหนึ่งก็เป็นคำนามก็คือ zelfstandig naamwoord นะคะก็คือ het werk นะคะถ้าวันนี้ดิฉันจะสร้างประโยคนะคะสองคำนี้ ให้มันอยู่ในประโยคและสร้างแบบว่าให้ความหมายคือใกล้เคียงกันมาก แต่สามารถที่จะจัดวางคำว่า เวลาเราจะสร้างประโยคเองมันต้องอยู่แบบไหนนะคะ ดิฉันจะเริ่มจากง่ายๆเลยนะคะก็คือ1นะคะน่าจะได้สัก5หรือ6ประโยคนะคะแต่ถ้าอยากให้ทุกคนสังเกตดูนะคะถ้าดิฉันพูดว่า ik ga werken อ่ะ ik ga werken ง่ายมากแค่3คำเองก็คือ ik ประธาน ga ก็คือ คำกริยาแล้วก็เป็น tweede werkwoord มันง่ายนะคะฉันไปทำงานนะคะ ทีนี้ประโยคนี้ดิฉันจะเพิ่มเติมนะคะไปประโยคที่2ดิฉันจะพูดว่า ik ga vandaag werken วันนี้ตอนกับประโยคนี้เราก็จะเพิ่มคำว่า vandaag มานะฮะเราก็พูดตามประโยคนี้เลย ik ga vandaag werken นะคะนั่นก็หมายความว่าวันนี้ฉันไปทำงานดิฉันเพิ่มอีกนะคะก็ประโยคที่3ดิฉันจะพูดว่า ik ga vandaag om 8 uur werken ตอนนี้มีคำว่า om 8 uur เข้ามาแทนนะคะดิฉันก็จะเรียงประโยคว่าเวลาเราเรียงประโยคการวางประโยคนะคะมันอยู่แบบไหนนะคะทุกคนลองไปสังเกตดู ประธานกริยาหรือว่า rest van de zin มันอยู่ตรงไหนนะคะลองดูนะคะประโยคที่4ดิฉันไปต่ออีกนะคะ Ik ga vandaag om 8 uur met de fiets naar mijn werk หรือว่าเราจะพูดว่า naar het werk ได้นะคะหรือว่า naar mijn werk แต่คำว่า werk ตัวนี้มันไม่ใช่เป็นคำกริยาอีกต่อไป นะคะมันจะเป็นสถานที่แล้วตอนนี้มันก็คือเป็น zelfstandig naamwoord ก็ Ik ga vandaag om 8 uur met de fiets naar het werk นะคะวันนี้ฉันไปทำงานกับจักรยานตอน 8 โมงนะคะดิฉันไปต่อนะคะ ประโยคที่ 5 Ik ga vandaag Om 8 uur met de fiets bij Jumbo werken ทำงานที่ Jumbo นะจะเป็นแคชเชียร์หรือพนักงานทำความสะอาด หรือพนักงานจัดของไม่เกี่ยวไม่สนนะคะแต่เราไปทำงานที่ Jumbo bij Jumbo werken นะคะ ทีนี้ดิฉันไปข้อ 6 นะคะ ฉันไปต่อ คิดว่าได้จะ 6 ประโยคเดี๋ยวเยอะไป มันก็จะงงนะคะลองไปสังเกตดูนะว่าการวางคำแล้วมันอยู่แบบไหนนะคะ ดิฉันก็จะพูดว่า Ik ga vandaag om 8 uur met de fiets bij Jumbo en Albert Heijn werken ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วดิฉันก็สามารถที่จะเติมไปได้อีกว่า Ik ga vandaag om 8 uur met de fiets bij Jumbo en Albert Heijn werken. Daarna นะคะ หรือว่า als ik klaar van mijn werk ga ik boodschappen doen อะไรก็ว่าไปคือต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อยๆได้นะคะแต่วันนี้ดิฉันหยุดแค่ 6 ประโยคนะคะ เอาสั้นๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนสังเกตดูว่าการวางคำนะคะ บางทีเราฟังรู้เรื่องเราฟังก็เข้าใจ แต่ว่าปัญหาของเราคืออะไรคะ ก็คือเราจะ สร้างประโยคไม่ค่อยได้ ลองสังเกตดูนะคะ มาสั้นๆไม่เมาเยอะนะคะ แล้วก็ คิดว่าวันพุธตอนเช้าดิฉันจะมีไลฟ์นะคะ ก็ อยากจะทำอะไรให้มันเหมือนกับว่า อัปเดต ดิฉันจะอยากจะสังเกตว่า 11 ประโยคที่ฉันลงทุกเช้า มันมีอะไรที่จะดึงมาอธิบายทุกคนได้นะคะว่า เวลาคุณจดประโยคพวกนี้ไปแล้วมีอะไรที่เราต้องแบบว่า คอยดูนะคะไม่ใช่ว่า จำว่าประโยคนี้พี่นาพูดแบบนี้แปลมาให้เสร็จเป็นภาษาแต่ว่าวันพุธนะคะดิฉัน คิดว่าดิฉันจะ ทำ วันพุธดิฉันจะพยายามมาเช็คดูว่ามันจะมีบางประโยคหลายๆประโยคที่เราสามารถพูดได้ มากกว่านั้น คือหนึ่งประโยคที่ดิฉันลงแต่สามารถที่จะสร้างประโยคได้แล้วก็ความหมายเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะวันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสพยายามฝึกคำศัพท์แล้วก็ประโยคสั้นๆให้ได้นะคะเวลาเราคล่องคำศัพท์แล้วคล่องประโยคสั้นๆแล้วทุกอย่างเดี๋ยวมันมาเองนะคะขอให้เรามีวินัยแล้วก็มุ่งมั่นว่าเราไม่ยอมนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะแล้วก็ Ik wens jullie allemaal fijne dag nog นะคะสวัสดีค่ะ